หลุดจองมาแล้วครับคัมรี่สีขาวมุกนะครับปี 2019 2.0 รุ่น G เป็นเครื่องเบนซินขนาด 2.0 ลิตร คันนี้เป็นรถผู้บริหารมือเดียวจากป้ายแดงนะ เป็นรถเช่าที่หมดสัญญามา มีประวัติการเข้าศูนย์เช็คศูนย์ทุกระยะการ service การ maintenance เนี่ยค่อนข้างถึงๆเลยนะครับ นี่ครับภายในสภาพกริบๆแบบนี้เลยนะครับผม ภายในได้เป็นโทนสีดำแล้วนะครับเบาะหนังสีดำปรับไฟฟ้าคู่หน้านะ จะดูสปอร์ตมากขึ้นนะครับสำหรับด้านหลังเนี่ยห้องโดยสารกว้างๆแบบนี้เลยนะครับ มีแอร์แถว 2 ให้ด้วยนะครับผม คันนี้ถือว่าราคาลงจากป้ายแดงมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับ เหลือเพียง 759,000 นะ ฟรีดาวน์ได้นะครับ ผ่อนเริ่มต้นแค่ประมาณ 13,000 บาทนะฮะ ใครสนใจนะไปรับชมคลิปเต็มให้จบนะครับ สวัสดีครับ ผมบอยเพชรยนต์ครับ วันนี้มาอัปเดตรถคัมรี่กันบ้างนะครับผม วันนี้ผมมีรถหลุดจองมานะ เป็นตัว Toyota Camry 2.0 รุ่น G นะ ปี 2019 สีขาวมุก สวยๆเลยนะ คันนี้เป็นรถที่หมดสัญญาเช่าเข้ามานะครับผมเป็นรถมือเดียว จากป้ายแดงหมดสัญญาเช่าผู้บริหารใช้มือเดียวนะมีการเช็คศูนย์ การ maintenance ศูนย์ การ service ศูนย์เนี่ยตรวจสอบที่มาที่ไปได้ชัดเจน ซื้อไปสบายใจได้แน่นอนนะครับคันนี้เลขไมล์การใช้งานอยู่ที่ประมาณ140,000นะครับประมาณ140,000ก็ถือว่ารถวิ่งในระดับกลางๆนะสำหรับตัวเครื่องยนต์โตโยต้าเนี่ยขึ้นชื่ออยู่แล้วเรื่องความอึดถึกทนนะได้ไปเนี่ยพี่ๆก็ได้ใช้งานกันต่อยาวๆแน่นอนนะสำหรับคันนี้ 759,000 บาทนะครับผมสวยๆอีกหนึ่งคันนะครับที่ไม่อยากให้พลาดนะเพิ่งหลุดจองมาแล้วนะฮะสีขาวมุกมีเข้ามาไม่บ่อยนะครับผมตัวรถเนี่ยไฟหน้าของเขาได้โปรเจคเตอร์แบบนี้เลยนะครับมาพร้อมไฟ Daytime Running Light นะมีเซ็นเซอร์นะครับให้ทั้งหมดรอบคันเลยนะครับด้านหน้าให้ 2 จุดนะฮะโฉมใหม่เนี่ยกระจังหน้าเป็นแบบนี้นะเป็นแบบสีดำนะฮะสวยๆนะไฟหน้านะฝั่งนี้สภาพขวาด้านขวานะสภาพสวยไม่มีรอยแตกรอยร้าวแล้วก็ผิวพรรณเหลี่ยมสันฝากระโปรงนะคมๆสวยๆแบบนี้นะครับไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มนะครับผมโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมการันตีนะครับไม่เคยผ่านการชนหนักมารถทุกคันนะผ่านการคัดเข้ามาแล้วนะครับผมนะซื้อรถมือ2ซื้อให้สบายใจมาซื้อที่เพชรยนต์ได้เลยนะสำหรับตัวล้อแม็กเนี่ยได้เดิมโรงงานนะเป็นแม็กขอบ 16 นะฮะได้ยางปี 2022 ของ กูดเยียนะครับปี 2022 ดอกยางเช็คแล้วสภาพยังลึกๆเหลือๆนะได้ไปเนี่ยใช้งานกันต่อได้นะ2-3 ปีมีแน่นอนนะครับด้านข้างผิวพรรณเหลี่ยมสันนะคมๆสวยๆนี่แบบนี้เลยนะครับไม่มีรอยบุบไม่มีรอยลักยิ้มนะครับผมกระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยวปรับพับไฟฟ้าสามารถเซตได้นะว่าจะให้พับอัตโนมัติหรือว่าไม่อัตโนมัติก็ได้นะครับเวลาเราล็อกรถหรือว่าปลดล็อกรถนะครับผมคันนี้ติดฟิล์มให้เรียบร้อยแล้วพร้อมใช้งานนะเป็นฟิล์ม 3M นะถือว่าได้ฟิล์มเกรดอย่างดีนะฮะหน้าตากุญแจเป็นแบบนี้กุญแจ Smart Entry นะครับพกกุญแจไว้ที่ตัวแล้วก็สามารถปลดล็อกรถได้โดยแตะนะนี่แถบตรงนี้นะฮะรถก็จะล็อกอัตโนมัติสำหรับภายในนะนี่ได้เป็นเบาะหนัง ปรับไฟฟ้าคู่หน้านะครับเบาะฝั่งคนขับปรับได้ 8 ทิศทางเป็นเบาะทรงสปอร์ตนะฮะผิวสัมผัสเป็นแบบใหม่นะผิวสัมผัสเนี่ยจะมีรูเป็นรูระบายความร้อนนะพวกเนี้ยเวลานั่งนานๆเนี่ยมันจะไม่ค่อยร้อนนะครับไม่อมความร้อนด้วยนะครับสภาพเบาะสวยๆเลยนะครับภายในได้เป็นโทนสีดำก็จะดูสปอร์ตมากขึ้นกว่าโฉมเก่านะครับภายในเป็นโทนสีดำแบบนี้รถนะไม่มีช้ำเลยนะครับผมแผงประตูเดิมนะครับสปอร์ตเมดอาร์ตตรงนี้อยู่ครบสวยงามซีลซิลิโคนแนวตรงสวยๆนะฮะ ตรงแผงกั้นประตูตรงนี้ได้เป็นวัสดุหนังบุนุ่มนะครับตะเข็บเดินด้ายต่างๆครบถ้วนกระจกไฟฟ้าออโต้4บานนะฮะตรงนี้ก็สามารถปรับโหมดพับ กระจกไฟฟ้าได้นะครับผมแล้วก็เซต Memory Seat ได้ 2 ตำแหน่งนะครับก็คือเซตความจำของตัวเบาะได้ 2 จุดนะครับผมซอกด้านแก้มนะหัวน็อตไม่เคยแกะไม่เคยขยับนี่ครับแห้งๆแบบนี้เลยนะครับเม็ดอาร์ตต่างๆอยู่ครบถ้วน mark สีแต้มสีอยู่แบบครบๆนะครับแป้นเบรกไม่มีรอยสนิมใดๆนะเรื่องระบบความปลอดภัยทันสมัยบอกได้เลยว่ามีมาให้แบบจัดเต็มนะครับคันนี้ได้ปุ่ม Push Start Engine นะครับอยู่ที่ขวามือพวงมาลัยพวงมาลัยเป็นแบบ Multi Function ขวามือนะฮะจะมีในส่วนของ Cruise Control นะฮะซ้ายมือไว้รับสายวางสายแล้วก็ปรับเครื่องเสียงพวงมาลัยสภาพสวยไม่มีลอกไม่มีร่อนนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเช็คเลขไมล์ให้นะครับว่าปัจจุบันตอนนี้วิ่งไปเท่าไหร่ ตอนนี้เลขไมล์อยู่ที่ประมาณ เดี๋ยวขออนุญาต คือมันต้องสตาร์ทเครื่องเดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องนิดนึง นะครับ ตอนนี้เลขไมล์อยู่ที่ประมาณ 140,000 40,000 เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ตอนนี้เครื่องยนต์ก็สตาร์ทอยู่นะเครื่องยนต์ก็ถือว่านิ่งมาก 143,000ลืมแจ้งไปคันนี้มาพร้อมกับโหมด Blind Spot นะฮะเวลามีรถเข้ามาแทรกด้านข้างนะเตือนมุมอับสายตาจะมีแสงขึ้นที่กระจกมองข้างของเรานะครับมีระบบ Blind Spot ให้ด้วยนะแล้วก็ด้านในนะได้กระจกตัดแสงออโต้นะครับผมจอขนาด 8 นิ้วนะครับมีกล้องมองหลังให้ด้วยนะครับเชื่อมต่อบลูทูธได้ซึ่งเวลาเราเข้าเกียร์ถอยนะจะมีเส้นสายกระยะแบบนี้ให้ด้วยนะครับส่วนตัวแอร์นะได้แอร์เป็นดิจิตอลนะครับเป็นแบบ dual zone แยกซ้ายขวาแบบอิสระได้นะเกียร์อัตโนมัติแบบนี้เลยนะครับนี่นะครับปัดเข้าหาตัวแล้วก็สามารถใช้บวกลบได้เบรกมือไฟฟ้าเบรกโฮมีให้ครบเลยนะครับบอกได้เลยว่าคัมรี่ก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วเรื่องระบบความปลอดภัยแล้วก็ความทันสมัยนะครับแล้วก็ภายในหรูหราดูสปอร์ตนะโฉมใหม่เนี่ยบอกได้เลยว่ามันดูสปอร์ตมากขึ้นนะครับเดี๋ยวมาเช็คโครงสร้างหลักด้านหลังกันต่อนะซอกประตูหลังขวานะหัวน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับหัวน็อตคมๆแห้งๆแบบนี้จุดสติกเกอร์หน้าสนิทเรียบเนียนนะไม่มีรอยแกะเกาเนี่ยครับเดี๋ยวผมเช็คให้ดูทุกจุดอย่างละเอียดนะใครสนใจหรือว่าอยากได้คัมรี่คันนี้ผมแนะนำนะดูคลิปนี้จบนะครับผมจะได้เห็นถึงรายละเอียดนะครับจะได้ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะว่าคันนี้ตอบโจทย์กับคุณหรือเปล่านะครับผม เบาะด้านหลังก็สภาพสมบูรณ์ตึงๆแน่นๆนะเบาะไม่มีฉีกไม่มีขาด ตรงนี้ก็สามารถดึงลงมาได้เป็นที่วางแขนวางแก้วได้นะครับผมหรือว่าถ้ามีคนนั่งก็ พับลงไปนะครับแบบนี้นะครับมีแอร์แถว2อยู่ตรงนี้ให้นะครับผมเพดานสะอาดนะไม่มีรอยสักยงสักยันต์ใดๆ ซอกด้านแก้มนะครับหัวน็อตคมๆแบบนี้นะครับผมนี่แห้งๆแบบนี้ไม่มีรอยแกะไม่มีรอยขยับจุด mark สีแต้มสีอยู่แบบครบๆแผงประตูเดิมไม่มีช้ำนะครับตรงนี้เป็นวัสดุหนังบุนุ่มสภาพสวยนะครับผมแล้วก็สามารถดึงตรงนี้ได้นะมีม่านให้ด้วยนะเนี่ยบอกได้ว่าคือคันนี้เหมาะมากนะจะเป็นรถผู้บริหารก็ดีนะครับหรือว่ารถที่ใช้ภายในครอบครัวก็ดีเพราะว่าด้านหลังห้องโดยสารเนี่ยมันนั่งสบายมากๆเลยนะสำหรับตัวคัมรี่สำหรับด้านท้ายนะมีเซ็นเซอร์เนี่ยทั้งหมด 4 จุดเซ็นเซอร์อย่างเยอะเลยนะครับก็บอกได้เลยว่ารถ body ใหญ่แล้วก็มีเซ็นเซอร์ให้ 4 จุดรอบคันแล้วก็มีกล้องมองหลังให้เนี่ยคือระบบความปลอดภัยเนี่ยจัดมาให้อย่างดีเยี่ยมเลยสำหรับคัมรี่ไฟเบรกแท้เดิมนะไม่มีเปลี่ยนนะไม่มีรอยแตกรอยร้าวโลโก้ทุกตัวอักษรมาแบบครบๆแบบนี้เหลี่ยมสันด้านหลังคมๆสวยๆกระจก ด้านหลังพร้อมตัวไล่ฝ้าแล้วก็มีไฟเบรกดวงที่3นะครับแล้วเดี๋ยวมาดูที่เก็บสัมภาระนะนี่คือกว้างๆเลยนะสำหรับตัวคัมรี่เนี่ยพื้นที่เก็บสัมภาระเนี่ยกว้างๆกระเป๋าเดินทางใบใหญ่ๆเนี่ยเก็บได้สบายๆนะฮะ โครงสร้างด้านในนะนี่คือคานด้านในนะ body เดิมนะไม่มี โดนสาดสีนะฮะเม็ดอาร์ตอยู่ครบนะฮะแห้งๆแบบนี้เลยนะครับผมหัวน็อตกลมๆคมๆแบบนี้เดี๋ยวมาเช็คน็อตนะครับฝาท้ายนี่น็อตฝาท้ายให้ดูเลยนะครับน็อตฝาท้ายไม่มีรอยขูดขีดจากประแจหรือว่าเครื่องมือช่างใดๆนะครับดูระบายความร้อนนะยังกลมๆสวยๆแบบนี้นะครับผมไม่เคยผ่านการยุบตัวนะครับผมรถก็คือฝาท้ายเนี่ยไม่เคยผ่านการชนเข้ามาหรือว่าการยุบตัวของฝาท้ายแล้วก็น็อตฝาท้ายฝั่งนี้คมๆสวยๆเช่นเดียวกันนะไม่มีรอยทำสีใดๆนะครับผมแล้วก็ในส่วนของจุด เก็บยางอะไหล่เนี่ยคือตรงนี้ดีมากนะครับเขาเอาแปะตรงนี้ได้นะครับผมนะครับเขาค่อนข้างจะเก็บไว้ได้เรียบร้อยเลยนะครับผมสำหรับชุดล้อยางอะไหล่อุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงมีให้ครบแบบนี้เลยนะครับแล้วก็โครงสร้างด้านในนะซีลซิลิโคนเดิมนะครับซีลซิลิโคนเดิมๆแบบนี้นะครับไม่มีรอยสนิมหรือว่ารอยที่โดนสาดสีใดๆนะครับผมเช็คให้ดูอย่างละเอียดเลยนะโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนะการันตีนะรถไม่เคยผ่านการชนหนัก แล้วก็อย่างที่บอกคันนี้นะเป็นรถเข้าศูนย์ทุกระยะนะครับตรวจสอบที่ศูนย์นะครับก็คือทุกๆ 6 เดือนหรือว่า 10,000 โลนะฮะรถคันนี้ต้องโดนเรียกเข้าศูนย์นะนำไปเช็คที่ศูนย์ประวัติศูนย์มีนะทำให้คันนี้สามารถตรวจสอบที่มาที่ไปได้ชัดเจนนะครับผมรายละเอียดตัวรถประวัติค่อนข้างดีนะคันนี้ก็ได้ดิสเบรก4ล้อนะดิสเบรก4ล้อการเบรกก็มั่นใจมากยิ่งขึ้นกว่าตัวหน้าดิสหลังดำนะฮะก็คือเรื่องช่วงล่างระบบเบรกระบบความปลอดภัยเนี่ยคัมรี่เนี่ยมีให้แบบจัดเต็มแน่นอนแล้วก็ ห้องโดยสารก็กว้างขวางนะฮะนี่ดูซอกประตูด้านหลังซ้ายสวยๆหัวน็อตคมๆสปอร์ตเมนอาร์ตอยู่ครบประตูเนี่ยเช็คให้เลยนะครับว่าประตูไม่เคยเปลี่ยนไม่เคยถอดนะประตูเดิมๆแบบนี้นะครับรถไม่เคยผ่านการชนหนักหรือว่าเปลี่ยนประตูใดๆมานะฮะรถทุกคันเนี่ยของร้านนะเพชรยนต์ของเราเนี่ยคัดเข้ามาเลยนะครับก็คือถ้ารถชนหนักเข้ามาเนี่ยจะไม่เข้าเงื่อนไขของที่บริษัทก็จะไม่ได้เอาเข้ามานะฮะนี่คือเราจะคัดรถแบบนี้มาเลยนะครับ mark สีอยู่แบบครบหัวน็อตนะซอกนะครับด้านหน้าไม่มีแกะไม่มีขยับภายในคันนี้ก็ปรับสภาพเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวย้ำอีกครั้งคันนี้หลุดจองมานะครับหลุดจองมานะใครอยากได้สีขาวเนี่ยรีบติดต่อมาได้เลยนะดูซอกประตูนะครับประตูหลังซ้าย ไม่มีแกะไม่มีขยับของหัวน็อตแล้วก็แผ่นเพจตัวรถนะปี 19 แท้นะเลขเครื่องเลขตัวถังก็อยู่ตรงนี้ พี่ๆสามารถแคปหน้าจอนี้นะแคปหน้าจอนี้แล้วก็นำตัวเลขพวกนี้ไปตรวจสอบที่ศูนย์ได้เพราะว่ามันมีประวัติการเข้าศูนย์เข้าเช็คศูนย์เข้าศูนย์ทุกระยะนะครับผมการเคลมต่างๆการดูแลการ service เนี่ยอยู่ในศูนย์ทั้งหมดเลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันเป็นออนไลน์นะครับนี่แล้วก็จุดสติกเกอร์มก.แนบสนิทเรียบเนียนนะไม่มีรอยแกะเกาหรือว่ารอยโดนสาดสีจากฝั่งนี้มานะครับผมมาเดี๋ยวถัดมาเข้ามาดูในส่วนของรายละเอียดนะครับของห้องเครื่องกันต่อเลยนะครับผม สำหรับเครื่องยนต์ของ Camry นะเป็นเครื่องยนต์ตัว VVTi นะครับขนาด 2.0 ลิตรเบนซินนะฮะไม่เคยผ่านการติดก๊าซใดๆมานะครับผม น็อตตัวเครื่องนะไม่เคยถอดไม่เคยแกะประเก็นยางต่างๆอยู่ในสภาพสมบูรณ์ไม่มีรอยคราบน้ำมันไหลเยิ้มนะครับผมนี่แห้งๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับห้องเครื่องเดิมๆสวยๆนะครับผมโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนะครับเบ้าโช้คสปอร์ตเมนอาร์ตอยู่ครบน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับนะหัวน็อตคมๆแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ซอกด้านในนะซอกด้านในหัวน็อตคมๆน็อตฝากระโปรงไม่เคยแกะนะครับฝากระโปรงไม่เคยแกะทำสีคันนี้ฝากระโปรงเดิมนะครับแผ่นกันความร้อนสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานนะครับตามรูกลมๆรูระบายความร้อนเนี่ยคมๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมไม่มีบิดไม่มีเบี้ยวแล้วก็ตามจุดเลเบลสติกเกอร์ตัวรถแนบสนิทเรียบเนียนนะไม่มีรอยแกะเกาหรือว่ารอยโดนสาดสีน็อตฝากระโปรงฝั่งนี้เช่นเดียวกันนะฮะไม่มีแกะไม่มีขยับนะครับฝากระโปรงเดิมโรงงานไม่เคยแกะทำสีเบ้าโช้คสปอร์ตแมนอาร์ตฝั่งซ้ายอยู่ครบรถไม่เคยผ่านการตัดต่อตัวโช้คหรือว่านำไปโหลดเตี้ยนำไปแต่งซิ่งใดๆนะครับผมนะครับแล้วก็คานด้านแก้มเนี่ยนี่คานด้านแก้มตรงๆสวยๆนะฮะตามรูกลมๆคมๆน็อตไฟหน้าไม่แกะไม่ขยับไฟหน้าแท้เดิมโรงงานนะแก้มขวาฝั่งนี้เช่นเดียวกันนะครับน็อตไฟหน้าฝั่งนี้ไม่มีแกะไม่มีขยับ นะครับอันนี้คือให้เห็นถึงโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมเลยนะครับไม่มีกักข้อมูลแน่นอนนะคันนี้นะสวยๆหนึ่งคันที่ไม่อยากให้พลาดกันวันนี้หลุดจองมาแล้วนะครับผมกับ Camry 2.0 รุ่น G นะปี 2019 นะ 759,000 นะคันนี้ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 13,000 บาท สนใจนะครับ เบอร์โทรโทรได้ add ไลน์ได้นะ 0831318826 นะยินดีให้บริการ ใครที่อยู่ต่างจังหวัดแล้วอยากได้รถคันนี้นะ มีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงหน้าบ้านนะครับผม แล้วก็ถ้าผลอนุมัติแล้วไม่สะดวกเดินทางมารับรถ มีบริการจัดส่งรถสไลด์ให้อีกนะครับ แล้วก็ของเรามีบริการหลังการขายให้นะครับ มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้อีก 1 ปี 24 ชั่วโมงนะครับผม รถเสียมีปัญหาแบตหมดกลางทางน้ำมันหมดนะครับผมลืมกุญแจนะครับผมหรือว่าเปลี่ยนล้อยางอะไหล่นะครับ ก็มีบริการตรงนี้ช่วยเหลือให้ได้ทั่วประเทศนะครับ แล้วก็ 24 ชั่วโมงด้วยนะครับผมนะก็สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ไว้ด้วยนะครับ แล้วจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับผม สวัสดีครับ